มาดูบ้านเดี่ยวหน้ากว้างมาก แล้วก็ที่ดินก็กว้างด้วยนะ หน้ากว้างของที่ดิน 21 เมตรน่ะแล้วทุกห้องนอนออกแบบให้อยู่โซนหน้าบ้านนะ วิวสวยสวยปลอดโปร่ง คือชีวิต happy เท่าเทียมกันทุกคนเลย มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวสวยๆ หน้าบ้านกว้างๆนะคะ ของโครงการ Siam Summary Rangsit Khlong4 ค่ะ นี่ที่อยู่ด้านหลังบ้านหลังนี้ชื่อว่าสมดุลค่ะ โอ้โห ชื่อเก๋แล้วก็มีความหมายอยู่ในตัวเองนะ เพราะว่า Summary หรือว่าบทสรุปของแนวคิดการออกแบบบ้านเดี่ยวของที่นี่ก็คือ ให้การอยู่อาศัยของเราเนี่ยมีความสุขจากความเรียบง่าย เพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุลนั่นเอง แล้วจะสมดุลได้ยังไง อย่างแรกเลยก็คือตั้งแต่เริ่มต้นโครงการค่ะ การวางผังเนี่ยแปลงที่ดินของบ้านเดี่ยวที่นี่ทุกหลังนะคะ เป็นแปลงที่ดินหน้ากว้าง อย่างสมดุลหลังนี้เนี่ยจากรั้วซ้ายมาถึงรั้วขวาเนี่ยหน้ากว้างก็คือ 21 เมตรเลยทีเดียว แล้วก็อย่างที่2ก็คือตำแหน่งทิศทางของตัวบ้านทุกหลังนะคะ หน้าบ้านหันทิศเหนือหรือไม่ก็ทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่เราสามารถรับลมแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของสมดุลหลังนี้ ที่ดินนะคะ แปลงนี้ประมาณ 57 ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง 21 เมตร อย่างที่บอกไป แล้วส่วนตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยนะคะ ประมาณ 210 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีพื้นที่อเนกประสงค์ชั้นล่าง แล้วก็พื้นที่อเนกประสงค์ชั้นบน แล้วก็ที่พิเศษก็คือนี่ค่ะ บริเวณโรงรถ รองรับการจอดได้ถึง 4 คันนะคะ ด้านหลัง 2 ด้านหน้า 2 และอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆก็คือบริเวณโรงรถด้านในเนี่ยโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านนะคะ วางคานรองรับเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอนาคตถ้าเกิดว่าคุณอยากขยับขยายพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านออกมา ทำได้เลยนะ แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ยังเหลือพื้นที่จอดรถภายในรั้วบ้านอีก 2 คัน สบายๆอ่ะทีนี้มาดูค่ะ เห็นไหมคะ ประตูเข้าบ้านเนี่ยขยับมาอยู่ด้านข้างนะคะ ซึ่งมันสะดวกนะ เวลาที่เราลงจากรถเดินเข้าบ้าน มีหลังคาคลุมให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วตัวบานประตูเนี่ย เป็นบานสวิงเปิดแบบนี้นะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่ามีความแข็งแรงมากกว่าบานเลื่อนบานสไลด์นะ รวมถึงลูกบิดประตู digital door lock โอ้โหมั่นคงแข็งแรงมาก เปิดด้วยรหัส หรือไม่ก็นี่เลยคีย์การ์ดก็ได้ โอ้โห มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นไปอีก อยู่ได้อุ่นใจจริงๆ เชิญค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ โซนแรกของแบบบ้านสมดุลก็คือมี foyer ให้แบบนี้ พื้นที่สำหรับเปลี่ยนรองเท้าค่ะ เวลาที่เรามาจากข้างนอกเนาะบางทีเจอฝน บางทีเหยียบน้ำเฉอะแฉะรองเท้าเลอะ นี่ มีที่เปลี่ยนรองเท้าไว้ให้ เพราะฉะนั้นพื้นที่โซนอื่นๆของบ้านก็ไม่เลอะทำความสะอาดตรงนี้ก็ง่าย เปลี่ยนรองเท้าเข้าบ้านนะคะ แล้วชั้นวางรองเท้าสวยๆแบบนี้นะ โครงการทำให้เป็นมาตรฐานนะคะ ยกเว้นในส่วนของข้างบนนะคะ เป็นงานตกแต่ง ส่วนที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือออกแบบให้ทุกพื้นที่ภายในบ้านสว่าง นี่ไง ด้านนี้เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ค่ะ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แล้วก็สามารถเปิดรับลมให้ระบายอากาศภายในบ้าน โอ้โห ดีมาก มันได้ความน่าอยู่ตั้งแต่โซนแรกเลย การออกแบบแรกเลยที่น่าสนใจก็คือผนังนี้ค่ะ นี่เป็นผนังที่อยู่หน้าบ้านนะ ใกล้กับรั้วบ้าน ซึ่งเขาจะปิดมิดชิดเลย มันได้อะไร มันได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยค่ะ คนจากข้างนอกมองเข้ามาเนี่ยไม่เห็นภายในบ้านอย่างแน่นอน อ้าว ปิดทึบอย่างนี้ แล้วมันอึดอัดไหม ไม่เลยค่ะ นี่คุณหันมาทางนี้ เขาปิดหน้าแต่เขาเปิดด้านข้างค่ะ ซึ่งด้านข้างเนี่ยเป็นบานเลื่อนกระจกเป็นประตูขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมกับสวนด้านข้างสวนส่วนตัวของเรา พื้นที่เขาจัดไว้ให้เยอะพอสมควร เราสามารถเพิ่มเป็น deck เพิ่มเป็นมุมนั่งเล่น outdoor หรือว่าจะเป็นพูลวิลล่าส่วนตัวก็ยังได้แล้วทีนี้ layout พื้นที่ภายในเป็นยังไง พอผนังทึบแล้วก็ใช้ประโยชน์เลยค่ะ built-in ชั้นวางทีวี งานตกแต่งงาน decorate เนี่ยเลือกตามที่คุณชอบเลยนะคะ แล้วส่วนการจัดบ้านเนี่ยเห็นไหม มุมมองของทีวี วาง living ไว้ตรงนี้ สามารถมี dining อยู่ในแนวเดียวกันเลย เราจะได้มุมมองเวลาที่เราดูทีวี จะเป็นดูกีฬา ดูละคร ดูข่าวสาร ดูหนังฟังเพลงคอนเสิร์ต คนที่อยู่ living นั่งอยู่โซฟา คนที่อยู่ dining สามารถมีมุมมองทีวีในมุมเดียวกัน โอ้โห พูดคุย enjoy กันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้านข้างของโต๊ะอาหาร มีพื้นที่พิเศษอย่างที่บอกพื้นที่อเนกประสงค์ของบ้านนี้มีทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน ชั้นล่างอยู่ตรงนี้สวยมาก นี่ค่ะ โอ้โห พื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ สวยมากเลยนะ เพราะว่าทั้งหน้าต่างด้านหลังบานใหญ่ๆ แล้วก็ด้านหน้า ก็เป็นประตูที่เปิดเชื่อมกับสวนอีกเหมือนกัน บรรยากาศเนี่ยปลอดโปร่งที่สุด เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ได้ตามไลฟ์สไตล์เลยนะ นี่อย่างเช่นจะเป็นห้องทำงานอดิเรกของคุณแม่บ้านก็ได้เย็บปักถักร้อย หรือว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวของคุณพ่อบ้าน หรือถ้ามีผู้สูงอายุอยากได้ห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่าง ก็สามารถทำห้องนี้ได้ค่ะ นี่อาจจะกั้นประตูเป็นบานเลื่อนกระจกซะหน่อยเพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น sizing ขนาดพื้นที่ของห้อง วางเตียง 3 ฟุตครึ่งก็ได้ บรรยากาศเนี่ยดีน่าอยู่จริงๆอ๋อมาดูต่อค่ะด้านนี้ จากโต๊ะอาหารแล้วนี่บริเวณนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับทำ pantry เป็นเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่มก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าสมาชิกหลายคน โอ้โหโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งไม่พอ อยากได้เป็น 6 ที่นั่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ไงคะก็วางเป็นแนวยาวอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน พื้นที่เนี่ยเขายืดหยุ่นให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวอยู่แล้วอ่ะทีนี้มาดูโซน service กันบ้าง ห้องครัวอยู่ด้านนี้นะคะ สวยเลยเนี่ย ให้เป็นบานเลื่อนแบบนี้นะ เปิดได้ 2 ด้านด้วย เพื่อความสะดวกในการใช้งานค่ะ ห้องครัวค่ะ คือไอเดียการตกแต่งของเขาเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนเลยนะ ว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีความสุขได้ยังไง คือขนาดพื้นที่เนี่ยลงตัวมากๆ เข้ามาช่วยกัน cooking 2 คน 3 คนสบายๆ แล้วก็ชอบตรงที่งานระบบของเขาค่ะ การระบายอากาศหน้าต่างด้านข้าง แล้วก็ประตูที่เชื่อมกับลานซักล้างเนี่ยก็เป็นบานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่ ได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็ได้ประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มที่เลยทีเดียว สุดยอดมากอ่ะ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ คือจัดฟังก์ชันไว้ให้ครบทั้งโซนแห้ง แล้วก็มีพื้นที่ shower เผื่อว่าเราเพิ่มเติมในส่วนของห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างไง เห็นไหม สามารถมีห้องน้ำที่ใช้ชีวิตใช้งานได้สะดวก หน้าต่างระบายอากาศชอบค่ะ ทำให้ห้องนี้แห้งถูกสุขอนามัย อ๋อ แล้วก่อนขึ้นบันได อีกหนึ่งห้องสำคัญที่ทุกบ้านควรมีห้องเก็บของค่ะ โอ้สูงนะ เดินเข้าได้สบายเลย โครงสร้างบันไดแข็งแรงนะคะ เป็นคอนกรีต แล้วก็ลูกตั้งลูกนอนเนี่ย ความกว้างเนี่ยพอเหมาะพอดี เวลาที่เราเดินเนี่ย เรารู้สึกสบายเท้า แล้วก็รู้สึกมั่นคงปลอดภัยด้วย โอ้โห ข้างบนนี้ค่ะ สวยงาม เนี่ย เป็น walkway แล้วก็ยังเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่อยู่บนชั้น 2 เห็นไหมคะ สามารถใช้ประโยชน์ได้อีก แล้วมันสวยก็คือการออกแบบของเขาเนี่ย หน้าต่างที่อยู่ด้านหลัง ก็เป็นแนวยาวสอดคล้องกัน ดูดีมากๆอ่ะ เนี่ยเป็นโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะทำการบ้านของเด็กๆก็ได้ เป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวของครอบครัวก็ได้ โอ้สุดยอดมาก แล้วก็ข้างบนนี้ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำและความเป็นบ้านหน้ากว้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นห้องนอนทุกห้องอยู่โซนหน้าบ้านทั้งหมดเลยค่ะ ทุกห้องจะได้มุมมองที่เปิดโล่ง แล้วก็ปลอดโปร่งสบายที่สุดเลย Master Bedroom นะคะ เป็นห้องที่กว้างที่สุด ซึ่ง Layout ที่เขาทำให้ดูเป็นไอเดียเนี่ย ก็เข้าท่านะ โซนแรกเปิดเข้ามาจากประตูเนี่ย จะเป็นส่วนของ Walk-in Closet จะเป็นส่วนของการแต่งตัวตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ ๆ นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่อยู่ใกล้กับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องที่กว้างมาก วัสดุมาตรฐานที่ให้ไปพร้อมกับห้องน้ำใน Master Bedroom ก็คือ Rain Shower ก็คือตู้กระจกที่สามารถเปิดเป็นที่เก็บของได้ โอ้โห สะดวกมาก ๆ กระเบื้อง 60คูณ60 นะคะ สวยงามดูดีอ่ะ แล้วก็ด้านในเป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวสวยมาก มาดูค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่พักผ่อนส่วนตัวใน Master Bedroom โอ้โห รู้สึกโอ่อ่าแล้วก็กว้างมาก ๆ เพราะว่านี่ ceiling ค่ะ 3 เมตรสูงจริง ๆ แล้วก็แน่นอนไอเดียการออกแบบ นี่ผนังด้านนี้ก็คือผนังที่อยู่หน้าบ้านใกล้รั้ว เพราะฉะนั้นปิดมิดชิดค่ะ ปิดหน้าแต่ว่าเปิดข้าง เพราะฉะนั้นความสบายความปลอดโปร่ง แสงธรรมชาติการรับลมเนี่ยทำได้อย่างเต็มที่ในห้องนี้ ขนาด sizing ของห้องดูจากเฟอร์นิเจอร์ค่ะ นี่เตียง king size นะ คุณจะขยายเป็นใหญ่พิเศษก็ยังได้ พื้นที่ด้านข้างยังเหลือ มี bench ปลายเตียงก็ได้ แล้วก็ผนังด้านนี้ก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวี ชอบดูหนัง ชอบดู Netflix ได้เลยค่ะ หรือว่าจะทำเป็นเคาน์เตอร์ เป็นโต๊ะสำหรับทำงานส่วนตัวได้หมดทุกอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบสำหรับ Master Bedroom ห้องนี้ก็คือ บานนี้ค่ะ เปิดออกไปที่ระเบียงส่วนตัว โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห นี่คือระเบียงส่วนตัวของ Master Bedroom นะคะ คือเขาย้ายมาอยู่ด้านข้าง อีกแหละ การจัดวางทิศทางของระเบียงก็คือจะจัดวางไม่ให้จ้าเอ๋กับระเบียงของบ้านข้างเคียง เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน outdoor ส่วนตัวได้เลยนะ สบายๆ แดดร่มลมตกนี่ออกมานั่งจิบกาแฟ โอ้ happy มีความสุขจริงๆค่ะ อากาศดีๆเนาะ มาค่ะ มาดูกันต่ออ่ะ ทีนี้ไล่เลยนะ จากโถงบันไดถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง โอ้โห ใช้งานสะดวกอ่ะ สวยน่าใช้มากๆ แล้วก็ถัดมาห้องนอนที่ 3 ค่ะ อยู่ตรงกลางเข้ามาดูซิน่าอยู่ขนาดไหน โอ้น่ารัก น่าอยู่นะเนี่ย คือห้องนอนที่ 3 เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจัดให้เลยค่ะ พิเศษหน้าต่างด้านหน้าบานใหญ่มาก เปิดมุมมองได้โอ้โหเต็มตาจริงๆ แล้วก็รวมถึง ceiling ห้องนี้ก็ยัง2เมตร90 เซน เพราะฉะนั้นบรรยากาศเนี่ยจะปลอดโปร่งอยู่สบาย sizing เห็นไหมคะ เตียง 3 ฟุตครึ่ง เฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำการบ้าน จัดวางได้หมด หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะ คุณก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานห้องนี้ได้ตามที่คุณต้องการ อยากใช้ประโยชน์อะไรจัดมาค่ะ มาดูห้องนอนที่ 2 ต่อค่ะ โอ้โห คือ ห้องนี้ใหญ่นะ สามารถวางเตียง 6 ฟุต king size เฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เครื่องใช้ไม้สอยส่วนตัวได้ครบหมดเลย แล้วบรรยากาศในห้องเห็นไหมคะ โปร่งเลย หน้าต่างด้านหลัง หน้าต่างด้านหน้า รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ เปิดปุ๊บระบายอากาศ อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวก คือทุกห้องของบ้านนี้นะ น่าอยู่ทุกห้องเลย บรรยากาศดีทุกห้อง สวยทุกห้อง Summary หรือว่าบทสรุปอีกอย่างหนึ่งของแนวคิดการออกแบบของที่นี่โครงการ Siam Summary Rangsit Khlong4 นะคะ เราจะเห็นชัดเจนในพื้นที่ส่วนกลางนี่แหละ นั่นก็คือการเอาความธรรมดาที่ basic มาคิดมาจัดวางให้เกิดความพิเศษ ให้เกิดความน่าสนใจ อย่างเช่นอาคารคลับเฮาส์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เห็นไหมคะ สัจจะวัสดุเนี่ยเป็นคอนกรีตปูนเปลือยให้เห็นแบบชัดเจนเลยทีเดียวแหละ แต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็เสริมเข้ามาด้วยสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้า คือทำให้เห็นว่าระหว่างความแตกต่างสองขั้ว ความแข็งกระด้างของคอนกรีตกับความอ่อนโยนของธรรมชาติ เวลาที่เราคิดเราทำออกมาแล้วเนี่ยสามารถอยู่คู่กันได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ลงตัวสวยงามแบบนี้ และในส่วนของกิจกรรมต่างๆในคลับเฮาส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ fitness room ก็วางอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสวยงามแล้วก็ใช้งานได้อย่างสะดวก นอกจากนี้นะคะ ยังมีพื้นที่สวนพักผ่อนส่วนกลางนะ เป็นพื้นที่สีเขียวที่โอ้โหออกแบบได้แบบ มีเสน่ห์น่าสนใจมีกิมมิคที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นนะ เขาออกแบบให้ได้ feel ของสนามเด็กเล่นแบบโนบิตะแบบโดเรมอนอะไรอย่างนั้นเลย มีบ้านต้นไม้ มีใต้ถุนสูงสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ แล้วนอกจากนี้พันไม้ที่เขาเลือกเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้น ที่เราเห็นทั่วไปแล้วเนี่ยยังมีส่วนของสวนกินได้ค่ะ คุณเอ๋ยไม่ว่าจะเป็นส้มจี๊ดเป็นกล้วย เป็นมะม่วง เป็นชมพู่ คืออะไรที่เป็นเบสิกพื้นฐานธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเอามาคิดเอามาจัดวาง ให้เกิดความน่าสนใจ ให้เกิดเสน่ห์แล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้จริงอีกด้วย โอ้โห เนี่ย บรรยากาศดีจริงๆค่ะ อยากให้เข้ามาดูนะ รังสิตคลองสี่นี้ไม่ได้ไกลเลยนะคะ สามารถเดินทางเข้าออกได้ทั้งฝั่งของรังสิตนครนายกก็ได้ มาทางถนนคลองหลวงก็ได้ หรือว่าทำงานพื้นที่ใจกลางเมืองมาเลยค่ะ ขึ้นทางด่วนฉลองรัชนะคะ มาลงที่วงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็เชื่อมต่อเข้ามาที่รังสิตคลองสี่ก็ได้ หรือว่ามาทางปากทางรังสิตนะคะ โอ้โห เยอะเลยพหลโยธิน วิภาวดีรังสิต ดอนเมืองโทเว ได้หมด แล้วจะบอกว่าพื้นที่โดยรอบของโครงการเนี่ยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีครบถ้วนทุกอย่างแบบบ้านของที่นี่นะคะ 3 แบบ 3 ไทป์ 3 ขนาด ก็คือเริ่มจากสุขใจ 155 ตารางเมตร แล้วใหญ่ขึ้นมาหน่อย เขาก็จะชื่อว่าสานรักค่ะ 190 ตารางเมตร แล้วก็หลังใหญ่ที่สุดที่เราไปดูกันมา สมดุลนั่นเอง 210 ตารางเมตร บอกเลยนะว่าส่วนตัวเนี่ยมีความชอบบ้านหน้ากว้างอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาเห็นแปลนยิ่งมาเห็น layout การออกแบบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ย โอ้โห ถูกใจจริงๆ ชอบมาก รู้สึกเราสะดวกสบายกับบ้านของที่นี่มาก อยากให้คุณเข้ามาดูค่ะ ไม่แน่เราอาจจะชอบเหมือนกันก็ได้นะ ที่นี่ Siam Summary Rangsit Khlong4 ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ